สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวหมูกันครับ เริ่มต้นจากทำไส้ของเกี๊ยวก่อนเลยครับ มีอะไรก็ผสมผสมลงไปครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วเราก็มาเริ่มทำการห่อเกี๊ยวได้เลยครับ ทำกินเองใส่ไส้เท่าไหร่ก็ได้ครับ ตอนนี้สองพ่อลูกก็มาช่วยกันห่อเกี๊ยวครับ เริ่มหิวแล้ว ตอนนี้เกี๊ยวของเราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มาทำน้ำซุปกันต่อเลยครับ เป็นน้ำซุปกระดูกไก่นะครับ หม้อรั่วครับ เปลี่ยนเป็นกระทะครับ ตอนนี้ก็มาลวกเกี๊ยวกันต่อเลยครับ เรียบร้อยครับ เกี๊ยวของเราใส่จุกๆไปเลยครับ เมื่อคืนกินไม่หมดครับ ห่อมากินที่ออฟฟิศอีกวันหนึ่งได้มื้อใหญ่ๆเลยครับ ไส้จุกๆไปเลยครับ